ถ้าน้ำไม่ต้องกลัวครับ ถ้าน้ำไม่ต้องกลัวเธอชอบ
เออเรียกเรียก เรียกเธอเรียกเธอ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไปหาเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้องนี่
เอ็งอย่าทิ้งตัวสิลูก
อ่าเธอเธอ
เอ็งกลัวทำไมนะลูก ตึม ตึมตึม ตึม ไหนอ่ะ นั่งเล่นตรงนี้แหละ ตื่นนี่แหละ แม่ขี้เกียจจับ ไปไป เดี๋ยวจมน้ำเลย